สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะ แอดมินเอื้อยเขียวพารวยนะคะ ของเซียนใบ้นะคะท่านผู้ชมเขาก็ตามต่อนะคะเลขเซียนเพิ่นหลุดไปนะคะ ไม่เป็นไรนะคะให้กำลังใจเซียนเหมือนเดิมนะคะ บางเทื่อกับเขาบางเทื่อกับหลุดเนาะบางเทื่อกับเขาสามตัวเต็มๆนะคะท่านผู้ชม <laughs> เซียนเมียนะคะ <laughs> ใส่หัวแล้วท่านผู้ชมค่ะ บางเทื่อเอาเกือบผู้ใดเนาะขอโทษขออภัยนะคะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาตามต่อจ้ะมาตามต่อเลข ลุงใบ พอที่แล้วเพิ่นก็หลุด ไป แต่ว่าเลขมาตามต่อ เลขก็มีเขาไม่รู้นะคะ อันเก่าอยู่ใส่เลยลุง โอ้เอาเขียนเลย
เข้ากันกับเลขข่อยบ่เนาะจักตัวบ่เนาะ <laughs> เอา6กับ4อ้าวมาแล้วนะคะหวยเซียนใบท่านผู้ชม นี่เขามีรุดเขาแล้วก็รุดเป็นธรรมดานะคะท่านผู้ชมเขาก็บ่ตามทุกตัวก็ได้นะคะท่านผู้ชมเขาไปเลือกเบิ่งก่อนว่าเลขเด่นเลขรองเพิ่นมาจังใดนะคะ ต้องหันกระเฉียดไป1แต้มนะคะ97ออก98บินเก่าเพิ่นได้เอาไปใส่ <laughs> เสียนะคะท่านผู้ชม ขอโทษเส้นใบในเด้อเลขบ่เข้านะคะท่านผู้ชมก็อย่าว่าให้เราเด้อนะคะ เด่น4รอง7นะคะ มองว่าเห็น ส่วนมากเลขเซียนเพิ่นคันตรงกับอัน หวยไทยนี่เลขวันเข่านะคะท่านผู้ชมสังเกตเบิ่งหลายหวดแล้วนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็คือแนวทางนะคะเว้าไปซื่อๆนะคะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าตัวเลขของเพิ่นนั่นแตะเก่าหันตรงกับอันนั้นมันจะเลขเพิ่นจะเข้านะคะ เพิ่นจับเลขวินนะ
รู้สึกว่าคือเอียง กินแก้ม จ้ะ กินเขาบ้า เอา ที่ใส่ที่ เนาะ
เอาละค่ะท่านผู้ชม ล่อเสี้ยนเพิ่นแต้มสีนะคะ ตัวใดเด่นตัวใด
เน้น
นะคะท่านผู้ชม
46 73 473 3ตัว546 54 47 54 47เป็นเด่นบน5377เลข4ตัว 677 53เด่นล่างว่าฟันธงเลย เข้าแท้ๆหวดนี่ว่าท่าน
ไปแล้วท่านผู้ชมเอา มาการกระบาด <laughs> เซียนเพิ่นก็มั่นใจคือเก่าของเพิ่น <laughs> เพราะว่า โอ้เพิ่นคำนวณอยู่มันขึ้นเพิ่นว่าคำนวณปวดหัวเพิ่นว่าทั้งหวยไทยหวยลาว
จ้า
แต่ว่าอันส่วนมากเซียนเพิ่นก็
ลุงใบเพิ่นก็ให้วันที่ 1/7/65หวยลาวพัฒนา
เป็นคนชอบ สูตรนะคะท่านผู้ชม มาคำนวณนะคะเพิ่นมาคำนวณ
เลขเด่นเพิ่นก็4เนาะค่ะ4เพิ่นสิมี46 43 ร่อง7มี76 73
อันนี้ สามหวด
เลข3ตัวเพิ่นมี546
จะเบิ้ลว่าหันมันว่าท่านผู้ชมเอากะเดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งนะคะ
547
โอ้นี่เดี๋ยวช่องของเพิ่นอภิ1
574
กรกฎาคมนะคะผู้ชมอ่ะนี่ช่องของอันนี่ ของเซียนใบเพิ่นนะคะช่องของเพิ่นอภิศักดิ์เนาะเพิ่นเอามาให้แอดมิน เพิ่นบอกว่าต้องเฮ็ดแบบนี้มันจังจะงามท่านแอดก็เฮ็ดบ่เป็นท่านผู้ชม <laughs> นี่เนาะนี่เอาแบบนี้เลยนะคะ แบบเดียวกันนะคะท่านผู้ชม นี่ 1นะ กรกฎานะคะท่านผู้ชมเด่น4 รอง 7เอาเสียไปใส่ละ
สองตัวก็มี 54 57 47
เพิ่นเฮ็ดคอนเทนต์มาให้นะคะ ว่าต้องเฮ็ดแบบนี้นะคะจังสิงามเพิ่นว่า
เลขชุดสี่ตัว เขียวมาบอกก่อนกูก่อน
โอ้ยเพิ่นเอาไปแล้วนะคะผู้ชมเอาโทรศัพท์มาโชว์ ให้แอดมินเบิ่งนะคะผู้ชมเพราะกับว่าเอานี่ละมันจังตัวใหญ่นะคะผู้ชม ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้นะคะผู้ชมค่ะ ของคนเด่น4รอง7นะคะ ก็จะเป็น46กับ43นะคะ ตัวเด่นของคนเด้อแต่ว่าเพิ่นเด่น46เนาะ ตัวรองคือ7นะคะ เราจะเด่นที่73นะคะ73เนาะ อัน546นะคะ576 473นะคะ เพิ่นก็จะเด่นสุดๆอยู่ที่473 546นะคะท่านผู้ชม ตัวเด่นของเซียนเพิ่นก็มี54 47แต่ว่าเพิ่นว่าเมื่อกี้นี่เพิ่นว่าเลขเบิ้ลนะคะ มันชอบเลขเบิ้ลเพิ่นว่า53 77นะคะ เด่นสุดๆโอ้77ตัวเดียวนะคะท่านผู้ชม53 56เด้อเอากลับไปเป็นแนวทางนะคะหวยลาวของเซียนใบ้นะคะ เดี๋ยวแอดมินก็จะวงกลมให้ก่อนนะคะ เพราะว่าเซียนเพิ่นว่า นี่นะคะ77นะคะ77ก็ลองเบิ่งนะคะท่านผู้ชม77แต่ว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นส่วนตัวเพิ่นก็ชอบ77นะคะท่านผู้ชม ก็ฝากเป็นแนวทางนะคะหวยลาวพัฒนานะคะFC นะคะเข้ามารับชมก็ขอให้มีโชคมีลาภเด้อนะคะท่านผู้ชมวันที่1 2เด้งนะคะ ให้มีเงินเต็มกระเป๋าอ่ำต่ำเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ จะเป็นกำลังใจนะคะ ให้แอดมินเด้อนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าตัวเลขของเซียนเพิ่นกะ ของเพิ่นจะพึ่งจะหลุดนะคะหันเขาสองหลุดไปก็บ่ถือว่าหลุดเนาะแต้ม197นะคะ เพราะแต่งวดนี้อาจจะเข้าก็ได้นะคะ77นะคะเพิ่นชอบ แนวทางนะคะหวยลาวนะคะท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอนะคะ ส่วนเลขเด่นนะคะ เลขเซียนเนาะ เซียนสามเซียนก็ติด3กับ6นะคะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้จับ3 6เนาะท่านผู้ชมจับเองก็ได้นะคะ นี่เลข3 6เพิ่นก็มีนะคะท่านผู้ชม43 73เด่นสุดๆนะคะ53 77นะคะ